เบื่อ อยู่มันตัวคนเดียวแม่งทุกปี Alone มันอยู่อย่างนี้เรื่อยเปื่อย จะเอาอะไรกับคนขี้เล คนเสเพล โสด ออกไปก็มีแต่คนแม่งจูงมือ จะมองมันไปทางไหนโคตรเศร้า ก็คงจะพอได้แล้ววันนี้ จบเลยเทศกาล จะสงกรานต์ปีใหม่ กูไม่เคยสนใจ ไม่ขอรวมวันใด ดูแล้วแม่งน่ารำคาญจะวาเลนไทน์ลอยกระทง คิดแล้วต้องปลงอีกนาน กูเกลียดเทศกาล ถึงวันที่ต้อง